สบายดี
สบายดี
พร้อมหน้าพร้อมตาเลี้ยงหน้าซอยลอยพี่น้อง
เรียนอีกแล้วอะ
อืม
คลิปบางได้ในการเรียงหน้าจำ
อืมคลิปวางนั้นหามุดยูดอยู่
คลิปบางนี้ได้อาบน้ำหมดทุกคนเลยพี่น้อง
คลิปนี้ละใครแน่ <laughs>
เฮาสิ อันพากันไปเฮ็ดอันใบแจ้งความโสดของชาวมนเด้อพี่น้องเด้อสิไปขอ
สิไปเดินเรื่องให้เพิ่น
แม่นสิไปเดินเรื่องไป ขออยู่ของการบ้านเฮาก็ได้ ถือสัมมโนครัวไป นี่ก็เป็นหัวหน้าสัมมโนครัวนี่ก็
เพราะว่านางมนต์เพิ่นเขาสมโนตัวเลขน้ำอ้นเด้อจ้าเด้อก็เลย เพิ่นต้องเป็นคนแล่นให้เพิ่นเฮ็ดอันทั้งแล่นกะบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวหยังดอกก็สิอาศัยนะสาวน้อยเป็นคนพาไป เขาเรื่องแล้วนี่บ่ฮู้จักพี่น้อง
ข่อยโทรถามมาแล้วข่อยโทรถามเรียบร้อยแล้ว
ใครอยู่ง่ายอยู่
เราว่าให้ไปของการบ้านโลดไปขออยู่อันอันนั้นทางของการบ้านเพิ่นเสียไหน
อืมเพราะว่าซื้อคนอยู่นี่แล้วอะนะพี่น้องมันก็สิง่ายอยู่
เราก็ เราก็ถามว่าไผผู้ใดข่อยว่า เป็นเอื้อยของอันสาวอ้นเด้อข่อยว่าเราหาอยู่ไสเราถามข่อยว่าเราหันอยู่ไทยข่อยว่า เราเสียหยังเลย
เขามาอยู่บ้านนี่ก็เป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วข่อยก็เว้าแล้วอยู่ในอันน่ะสัมมโนแหละ
อืม ปีหนึ่งแล้ว
แลอันยังขนาดบ้านว่าให้ถือสัมมโนครัวมาโลดแล้วก็มาแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดให้พี่น้อง เพิ่นว่าสิ น้องก็สิได้ไปกันเนาะ
เพิ่นว่าคันได้ใบแจ้งเกิดอันแจ้งอันแจ้งแจ้งโสดแหละสิได้อันสื่อเขาซัมมโนทางพุ้นทางไทยพุ้น
โสด เออโอ้ เอาได้บ่อ้น
อืม เพิ่นเว้าแนวนั้น
ไผแล่นให้เราทางพุ่นน่ะไผอันน่ะไผสิแล่นให้เรา
อืม แรกแรกเพิ่นว่าขึ้นเฮือนแล้วแล้วเพิ่นน่ะสิข้ามมาเดินเรื่องอันเฮ็ดอัน
อืม
อิหยังทะเบียนสมรส
ทะเบียนสมรสเออเออเออ
นั่นก็เลยต้องต้องมีใบแจ้งโสดไปอ้างอันทางอำเภอก่อนหั้นนะ
เป็นหยังก็ยาก อ้างอิงว่าอันหยังว่าเฮาโสดอยู่ฝั่งลาวเฮาโสดแท้จริง
เออว่านางนี่โสดบ่ทันมีผัวมีผัวผู้เดียวอันนี้
อ๋อ
อืมบ่ทันได้มีผัวจักเทื่ออยู่แล้ว
อืมอืมอืม
ไปยืนยันแนวนั้น
โอ
แบบนั้นส้มมติว่าเคยแต่งงานมากก็ต้องมีใบหย่าห้างอย่างสี่
แม่นแม่นมันต้องมีครบหมดเดี๋ยวนี้
แบบนั้นต้องมีใบหย่าห้างกันมาเสนอ ว่าเออข่อยโสดแล้วข่อยหย่าห้างเรียบร้อยแล้ว แบบนั้นคันสมมติว่าผู้มีคู่เนาะ
แม่นเลย
อันนี้นางมนต์เพิ่นก็บ่เคยมีจักเทื่อเพิ่นก็ได้
ได้อันนั้นนะ
เบาเพชรนั่นแหละ ฮัก
คนเดียวคนละอันเลย
คนคนเดียวคนแรกของเพิ่นคนสุดท้าย
แล้วก็คนสุดท้ายเด้อ
มันแก่นกันเท่าพุ่นแหละ
<laughs> มันแก่นเนาะเรากันเนาะ
จนแก่จนเฒ่าไปนำกันพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
เอาบัดนี้เฮาก็สิได้ไปได้เด้อพี่น้องเด้อ
ได้ ไปของการบ้านเลยเด้อพี่น้องเด้ออ่านนานเฮาก็สิ
ไปปรึกษาเบิ่งพังเบิ่งนำกันนี่แหละได้หรือบ่ได้ก็
ถ่าย ถ่าย มีคนโทรเข้ามาตะกี้นี่พี่น้องสิเว้าต่อเลยเนาะ ฮอดไซและอ้นนะ
<laughs> เฮาต้องเดินเรื่องให้เพิ่นแนวนี้แหละเพราะว่าเพิ่นก็ยากข้ามมาเนาะพี่น้องข้ามมากะเพิ่นให้อยากข้ามมาแหละขออัน
ลืม โควิด
เรื่องข้ามมาข้ามมาได้อยู่แล้วเพราะว่าคนลาวเขาปล่อยให้เขามาอยู่แล้ว แต่ว่ามันสิยากหม่องที่ว่าเพิ่นก็ห่วงผัวเพิ่นมันกลับผักกลับบ่ได้บัดนี้หั้นนะ
สิกลับ ด่านนี่มันด่านด่านเขายังบ่เปิด
เกินกลับได้มันผัดใช้จ่ายเงินหลายหั้นนะแบบมันมันบ่ปกติแหละเฮาก็
เพื่อน้อยก็เสี่ยงบัดนี้
อืมเขาก็สิจับ
อืมช่วงโควิดนี่พี่น้องเอ้ย
เขาก็สิกักโตนั่นนี่ผัดตัวเองผัดมีมาหน้าแน่ผัดยากผัวแน่มาหน้าแน่จังซี่นะพี่น้องมันก็เลยยุ่งยากตัวนี้ เรื่องมาลาวนะมันมาได้อยู่แล้วล่ะ
ได้เขาเขาแห้งให้มาหมดเขาแห้งให้มาฉีด
เพราะว่าคนลาวอืม ให้มา
อันฉีดวัคซีนเด้
มากับกักโตสิบสี่มื้อในโรงเรียนนี่แหละใกล้ๆนี่แหละพี่น้องทางแบงนี่ ใกล้ๆดอกส่งข้าวส่งน้ำก็บ่ได้ยากดอก
อืม ยากแต่บัดกันนะคะเพิ่นกลับอะไรเพิ่นก็ห่วงลูกห่วงผัว
อืม อืม ห่วงแล้วสมมุติว่าสิปะมานาอยู่พุ่นสิปะได้บ่เป็นบ่ผู้ชายเบิ่งลูกสิเป็นบ่
อืม ปาสิบาได้ ผู้ชายเบิ่งลูกบ่เป็นดอกประมาณนั้นก็ยังน้อยๆหนึ่ง
เออบ่คือผู้หญิงได
ก็ อืมกำลังคุบกำลังคานและกำลังดื้อแหละซั่นนะเนาะแล่นนั่นซนนี่แหละ
อืม แม่นนั่นแหละ คันสมมุติว่าเอามานา มานำเอามามาเอามานา มานำก็ได้อยู่แล้วบัดนี้ ผัวได้บัดนี้ คนเคยเคยอยู่นำกันสิกินอยู่ในใดบัดนี้เพื่อสิขามมือเมื่อมือใดบัดนี้
เพื่อด้านสิเปิด
เพื่อด้านสิเปิดมาผัดสิได้อยู่ด้นนะติ
บ่ฮู้มื้อฮู้วันเลยโอ้ยอยู่ดนเติบได้สี่ห้าเดือนเขายังบ่เปิดได้โควิดมันยังบ่ทันซา
อืมมันเป็นปีพุ่นบอกคันมาแล้วกะ
โอ้ย แนวมันแหละ
เพิ่นก็เว้าปรึกษากันอยู่เมื่อคืนนี่คันคันกูเมื่อกูบ่อยู่นำมึงดอกกูสิเช่า
อืมเพิ่นเว้าอยู่ว่า
บ้านพักเช่าแปลงอยู่เด้อเพิ่นว่าอ้าวมันก็บ่แม่นแนวแล้วว่าซั่น
อ้าวเขาบ่อยู่ในห้องให้อยู่แล้วได้ห้องน่ะ
อืมเพิ่นเอา
เอื้อยเองสิเป็นหยัง
เพิ่นว่าอยู่ตามอาทิตย์นะอยู่ได้อยู่ดอกคันอยู่รายเดือนมันก็บ่ได้มึงก็ครอบครัวมึงเพิ่นว่าแนวนี้
อ่า อ๋อ อ๋อ
เออนั่นก็แล้วแต่เจ้าสะดวกเขาก็ว่าสิแล้วคือโอนน้อยแนวนี้ได้อยากออกก็
อืม
แล้วแต่น้อง
ไปเฮาเออ
อืม
เพิ่นก็อยากอันนั้นได้อิสระแน่เนาะว่าง่ายๆซะเพิ่นก็
แม่น
อันนั้นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮาก็อยากอันคันห้องเองเลยมันง่ายพี่น้องเอ้ยท่านอนก็นอน
อิสระ อยากนอนอยากนอนถางนอนงะนะได้ก็นอนโลด
อยากนอนท่าได้ก็ท่าได้ก็ท่าได้ <laughs> อยู่เฮือนคนอื่นเฮาก็เกรงใจเนาะอ้นเนาะสิเฮ็ดหยังกันเนาะคันสิเว้าแล้วกันเนาะ
เก่งอยู่ได้เว้า
เกรงได้ข่อยก็เกรงได้คันมาเฮือนหมู่โอ้ย
ข่อยก็เคยอยู่เฮือนเจ้าอยู่ข่อยก็เก่งอยู่ได้ <laughs> ข่อยก็เก่งอยู่ซุมื้ออยู่ได้
อยู่
<laughs> เฮ็ดอันนี้ก็ย่านบ่คักอันนี้ก็ย่านบ่คักแน่เนาะ
มัน บ่ให้เกรงดอกเฮาหั่น หากเฮาคิดเองหั้นแหละเฮาคิดอันนั้น
เก่งได้โอ้คิดให้แล้วเนาะ
อันน่ะความเฮาอันแบบว่าเฮาคิดเกรงใจหมู่เองอะนะ
เก่งซุแนวแหล้วแม้แต่ก็อาบน้ำอาบในแม้แต่สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เก่งไป้เบิดแล้วเนาะ
อืม โอ ยสิไปเกรงอิหยังกันอยู่เฮือนข่อยนะอยู่ตามสบายโลด
<laughs> เอาพี่น้องไปไปบัดนี้
ไป ไปก็เด้อพี่น้องเด้อวันนี้ไป
มาฮอดอันขณะบ้านแล้วพี่น้อง
ของการบ้านก็เพิ่น ปิดวันเสาร์พอดีพี่น้องเอ้ย
เออลืมขึ้นวันเสาร์เนาะ
บอกเฮาเมื่อเฮือนเพิ่นเลยก็ได้
อืมเสาร์น้อยเอาเมื่อเฮือนเลย
เพราะว่าเพิ่นโทรถามอยู่น้ำมันอัน
นี่เพิ่นปิดไว้แล้วพี่น้อง
ห้องคณะบ้านแล้วโทรถามอยู่น้ำเพิ่น
ไปสาเฮาเมื่อเฮือนเรา
ไปเมื่อเฮือนเราบัดนี้
ไปเฮือนพ่อบ้านแล้ววะ
แม่น
ได้นะเช้านี่แหละพี่น้องวิ่งเต้นอิหยังก็ได้ บ่ได้เราเนี่ยก็ยากได้เฮาบ่ฮู้จัก
เพื่อนของการบ้านกับพี่น้อง ถ้าเราใกล้กันเนาะ มาหาได้ไอ้ มาหาขนาดบ้านเราเด้อพี่น้องเด้อแล้วมันยังเพิ่นบอกว่าวันจันทร์เนาะ
คุยแล้วพี่น้อง
อันหยังเพราะว่าอันนั้น เอกสารเพิ่นอยู่ห้องการบ้านอันนั้นพูดเด้อพี่น้องเด้ออันเพิ่นบ่ให้ถ่ายเอาเพิ่นขนาดบ้านเนาะขออนุญาตเพิ่นก็เพิ่นก็ว่าถ่ายถ่ายเอาแต่เฮานี่แหละคือ
แม่นแหละ
แล้วก็
วันจันทร์จังสิไปเดินเรื่องให้ใหม่
วันจันทร์เด้อมนเอ้ยวันจันทร์ได้
เฮ็ดไปแจ้งโสด อืม
หากอันนั้นหากเสียอยู่ประมาณห้าสิบพันนี่แหละ บ่ได้เสียหลายหรอก
เบิ่งว่าเสียเท่าใดแล้วก็จังแจ้งเพิ่นว่าเฮาเสียเท่าใด
นั่นนะ เออ
อืม จังแจ้งนางมนต์
แม่น
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาเล่นให้
เบิ่งก่อนเนาะ
ได้สำนี้ก็ลืมฮอดวันได้ <laughs> บ่ได้เขียน
ลืมว่าอันหยังวันเสาร์มื้อนี้เนาะลืมว่ามันมันเป็นวันเสาร์เหรอ
อ้าว โอ้วันเสาร์
เอาก็อยู่เฮือนคณะบ้านอยู่เด้อนี่ค่ะพี่น้องนั่งเฮือนคณะบ้านเพิ่นก็
ก็เลยมาเฮ็ด
บอกว่าวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ
วันจันทร์เพิ่นจังสิเฮ็ดให้เด้พี่น้อง
เอาก็สิ ได้เมื่อได้เฮาบ่ได้เนาะ <laughs> มากันยังบ่ได้เรื่องเลยพี่น้องอันนั้นหากเขาก็ฮู้จักแล้วอันอันเฮ็ดอยู่นี่อยู่นี่แล้วก็อันหยังมันจันทร์ก็ได้เนาะไปนะ เมื่อเฮาบัดนี้
แล้วก็จังสิได้ส่งไปให้เพิ่นพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาสิส่งไปให้นางมนต์ ให้นางมนต์เพิ่นไปเสนอทางอันพุ่นแหละทางอำเภอมุกดาหาร
โอ้ อยู่มุกแล้วบ่เดี๋ยวนี้เพิ่นย้ายอันนั้นอันนั้นเขามามุกแล้ว
อืม คือว่าขอทะอันขอทะเบียนบ้านเลยเด้กัน
เออเนาะ เออเละเออเรียบร้อยแล้วเพิ่นน่ะโอ้ของเฮือนเพิ่นอยู่มุกดาหารเนาะ
อืม อืมเฮือนอยู่มุกดาหารเขาก็
ใครดูอยู่อยู่หม้อเฮา เฮาข้าม
อยู่มอ
ไปฮอดกะมุนฮับในเด้อก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะ
อืมถามไปเลย
อยู่ใกล้ๆเฮาข้ามไปเล่นไปหัวกับพี่น้องก็อยู่ใกล้กันใครอยู่
อันว่าอันผู้ได้เฮือนเพิ่นน่ะอยู่ทางอันไปทางเขาภูมโนรมผู้ใด
เออเขาบ่ใกล้ดอกทางเขามันเนาะ
เฮือนเพิ่นน่ะ
ข้อยเคยขึ้นอยู่เขาอะเนาะภูมโนรมหักลืมทางเนาะ เฮาก็บ่ได้แม่นถิ่นเนาะตอนนั้นเนาะ
อันนั้นเฮาก็สิไปเลาะเมื่อพี่น้องไป
ไปเมื่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย สรุปว่าวันจันทร์เลยทางให้เห็นใบอัน ใบแจ้งโสดเด้อพี่น้องเด้อไปเมื่อ
อืม
เมื่อเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ ออกมาจากเฮือนคณะบ้านเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้ออันนั้นคณะบ้านว่ามื้อวันจันทร์เพิ่นทางให้ไปเฮ็ดอยู่ห้องการบ้านเพราะว่าเอก เอกสารเพิ่นหันอยู่อันห้องการบ้านพี่น้องเอ้ยเลย พาคนท้องเพิ่นมาซื้อเฟอเพิ่นอยากกินเฟอเฟอห่านแซ่บ ຮ້ານເກົ່າຮ້านเดิมเฮาอันสั่งเอาจากถุงอะอ้น
สั่งชามได้ใช้เพื่อนนางนัดอยากนางน้อยเลยเอาอีกเนาะ
โดย เออนะให้เขากินนำกันก็ได้ข้อยอิ่มแต่ได้ข้อยนะมืดอะไรกล้องข้อยอิ่มแล้วล่ะข้อยน่ะสั่งรถเพิ่นก็มาสั่งเฝองัวถ่าได้พี่น้องเนาะอยู่แคมทางนี่แหละพี่น้องแคมทางใหญ่แหละสั่งเฝอสามถุงเพื่อเด็กๆเลยเนาะสั่งเพื่อเด็กๆเลยเนาะหากลูกข้อยกินข้าวเช้าแล้วแล้วล่ะข้อยน่ะตกบกตกใจเรื่องเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นเฮ็ดเฝอให้ก่อนแล้วจังอือฮึร้านเฝอนี่เป็นร้านเก่าร้านแก่เด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดแซ่บๆนะอันสาวอ้นว่าร้านใดแซ่บพามาโลดนะสาวว่ะก็เลยพาเพิ่นมากินอยู่ร้านนี้ร้านเก่าร้านแก่เพิ่นเฮ็ดแซ่บถ้วยหนึ่งสี่สิบบาทเฝอก็บ่แพงดอกพี่น้องอืมตอนนี้เราก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องแม่น้อย แฟมิลี่นะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ๊ะบ๊ายบายลาไปก่อนจ้า